นี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว daylight เดิมนะครับของลูกค้านะครับจะเหลืองนะครับตัวนี้ตัว daylight ตัวนี้นะครับเป็นตัว daylight ตัวใหม่นะครับตัว daylight ตัวนี้จะไม่กลับมาเหลืองอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Xenonmania นะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถ Benz W212 คันนี้นะครับมาให้เราแก้ daylight เหลืองนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เหลืองนะครับลูกค้าก็เลยต้องการจะให้เราแก้ใหม่นะครับแก้ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับการที่อาการเหลืองแบบนี้นะครับคือการที่เราใช้งานมากๆนะครับจนมันผิดปกตินะครับแล้วก็เสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าหลังจากที่เราแก้ daylight เหลืองเสร็จจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยน daylight ให้ลูกค้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็น daylight ใหม่จากทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเทียบตัว daylight เดิมว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว daylight เดิมนะครับของลูกค้านะครับจะเหลืองนะครับตัวนี้ตัว daylight ตัวนี้นะครับเป็นตัว daylight ตัวใหม่นะครับตัว daylight ตัวนี้จะไม่กลับมาเหลืองอีกแล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจจะมาติดตั้ง daylight หรือว่ามาเปลี่ยน daylight นะครับร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Xenonmania เราได้เลยนะครับ